เมาเรื่องที่แดนทำให้แพทตี้เกือบเสียโฉมตั้งแต่ยังไม่ได้คบกัน คบกันมานานกว่า 10 ปีก็ต้องลุ้นเรื่องงานแต่งเพราะนับวันยิ่งหวานดูแลกันและกันดีมากระหว่างนางเอกสาวแพตตี้อังสุมาลิน และนักร้องผู้กำกับชื่อดังแดนวรเวทโดยเราจะเห็นโมเมนต์หวานมุ้งมิ้งของพวกเขามาเสมอวันนี้เราจะพาไปฟังเหตุการณ์ที่หนุ่มแดนเริ่มจีบแพตตี้แต่ก็ดันทำให้สาวแพตตี้เจ็บตัวตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยจนคะแนนจีบดิ่งลงแต่ก็กลับมาสูงขึ้นอีกครั้งเพราะดูแลดีมากโดยหนุ่มแดนเล่าเรื่องนี้ผ่านทางรายการเมาท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม EP 68 ที่เคยทำให้แพตตี้เจ็บตัวเกือบเสียโฉมตั้งแต่จีบแรกๆโดยหนุ่มแดนเล่าว่าเราถ่ายละครด้วยกันตอนพักกล้องก็อยากพาเขาไปไหว้พระก็พาซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปเช่ารถที่กองไปขึ้นไปตอนนั้นคะแนนจีบพุ่งเลยแต่ขาลงมามันไม่มีเบรกต้องเบรกที่ขาเราก็บอกเขาเขาก็คิดว่าเราอำเล่นเพราะเราชอบอำแดนก็ขาลากกับพื้นไปลงจากเขาเลี้ยวโค้งไปมาไม่เชื่อแดนเลยว่าไม่มีเบรกก็ไปชนกับราวเหล็กข้างถนนขาแพตตี้แบะเลยหัวแดนก็ชนเหล็กเลือดโชกเราก็ต้องรับผิดชอบเขาก็บอกผมทำน้องเจ็บผมดูแลน้องเองกลับมาก็ดูแลเขาไม่ให้เป็นแผลเป็นขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ